สวัสดีครับผม ตอนนี้ แอดก็มาอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะวัดป่า ถามไทบ้านเพิ่นว่า ปู่เพิ่นก็ให้เลขแม่นเนาะครับเนาะเลขนิมิตเนาะปู่ ปู่เพิ่นให้ เพิ่นก็เข้าดูอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นจนได้เฮ็ดได้สร้าง เพิ่นจนได้เฮ็ดได้สร้างมีแต่อั่น ปู่เพิ่นให้เลขแม่นว่าซั่น สร้างศาลาก็สร้างแล้วแล้ว นี่มาตามเนาะครับเนาะแอดก็บ่เคยมามาครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาตามมารับมาชมกัน เข้าไปหาปู เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มาหา ตัวดีๆไปฝาก พี่น้องเนาะเนาะครับเนาะเพื่อเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ สิบหกพฤษภาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกัน ว่าปูเขียตัวใดเนาะครับท่านผู้ชม
เรื่องความฝันบ่
ครับว่าความฝันว่าปูฝันแม่นอันงวดมื้อนึงอันเข้าบ่ครับ
งวดวันหนึ่งมันก็ บ่ได้บอกเขาเจ้าเด้ก็เฉยไป
โอ้บ่ได้บอกไม่ออกเลยบ่ครับ
บ่ได้บ่ได้ออกอ่าบ่ได้บอกสองงวดแล้วเด้เพราะว่าเพราะว่า หนึ่งก็ก็บ่อยากให้มีพวกไม่ออกไม่ตน เสี่ยงไปได้แล้วเพราะว่าผู้ถือก็ถือจังซี่นะมันก็เลยบ่อยากให้
ครับ
อ่าเออก็เลยเกินเกินไป
โอ้ครับ
แค่เขาเจ้ามาถามก็เขาตอบไป
อันขั้นอันขั้นไม่ออกถามปูก็ให้เห็นบ่ครับ
ให้อยู่ก็บอกอยู่เน้นอยู่ มันก็บ่แม่นตัวเป๊งๆเนาะมันก็ตัวตรงๆ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิไปบวกลบคูณหารเอาว่าสิ เอาตัวใดใส่จังซี่นะ
ครับ
แนวฝัน ก็มี ก็ได้มาแต่แรกก็ว่าสิไปเฮ็ดไอ้ห้องน้ำกับศาลาก็เฮ็ดแล้วซุนี้แหละก็บอกเลยเขาเจ้าก็ถือที่หางวดไปเลย
โอ้
ก็แล้วไปเรื่อยๆก็ได้เฮ็ดแต่พุ่นเด้ทั้งแล่นสายฟืนสายไฟแต่งบัดทั้งหมดนี่
โอ้ปู่บอกเลขถือก็ได้เฮ็ดได้สร้างศาลาแม่นบ่ครับ โอ้ครับ
บัดที่นี่เหลือแต่หินซุนี้ก็สิมานี่ บัดนี้
อันบาดนี้เลียยังปู่บัดนี้
เหลือห้องน้ำ
โอ้เลียห้องน้ำ
เหลือห้องน้ำบัดที่นี่ก็ค่าโควิดมันก็เลยดำเนินการพัฒนาได้อยู่แต่ว่าเรื่องความฝันมันก็มาเรื่อยๆ
โอ้ ครับ อันอันงวดที่แล้วอันปู่ฝันว่าจังไดครับ
เพิ่นมาบอกกันสองตางวดที่แล้วเพิ่นมาบอกสองแปดศูนย์มันออกสองเจ็ดศูนย์จังซี่นะ
โอ้สองแปดศูนย์
บอกสองเจ็ดศูนย์บัดนี้มัน
งวดวันหนึ่งไหนครับบัดนี้
ยังบ่บอกเพิ่นบ่มา เพิ่นบ่ฝันก็คือมันเงียบไปเลย
โอ้อันงวดวันหนึ่งเพิ่นบ่ให้เห็นบ่ครับ
บ่เพิ่นคันเพิ่นสิให้เพิ่นฝัน บัดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดก็เลยบอกตั้งจิตเบิ่งว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำสิสำเร็จค่าโควิดอยู่ก็เลยเพิ่นเลยว่าเอาตามเวรตามกรรมเพราะว่าการบูชามันได้มาอยู่ พญานาค
อืมครับ
มันได้ขาดศีลขาดหยังไป ก็ได้แต่ภาวนาล่ะแต่ว่าเพิ่นมาบอกก็ ไอ้ สองยังสองสามนี่แหละสองสามสามหรือสองห้าห้าก็บ่รู้นี่ประมาณนี้ล่ะ
อันงวดนี้บ่ครับ
ว่านี่
อันงวดนี้เพิ่นมาบอกว่าอะไรครับ สองสามบ่ครับ
อืมสองสาม ครับ สองห้าห้า
โอ้สองห้าห้าที่ครับ
สองสามสองห้าห้าอยู่นี่เพิ่นมาว่าก็ต้องไปพูด
โอ้ครับ อันเดียวครูอันอันอันครูเขียนให้ผมหน่อยครับ บอกเขียอัน เอฟ ซี เพิ่นก็ก็ฟังบ่ทันแม่ปู่ ปู่เขียนตัวเลขผมนะครับ
สองสาม
อันนี้
สามสองสองสามเลย
ครับสองสามสามสอง
ห้าห้า อันนี้ก็ ได้คิดเอาคิดคิดแล้วนึกถึงเอาเพราะว่าน้ำนางมันเห็นแต่ซีนี่ไหม
โอ้อันอันนี้เลขนั่งสมาธิเอ็นบ่ครับ
เด็กนั่ง นั่งสมาธิเห็นแต่อันนี้ แต่นี่เพิ่นก็คือความฝัน
โอ้ครับ อันนี้ความฝันเนาะครับ
เออค่ะคือว่าเอาสองใส่นี่เอาสามใส่สินะเอาแค่สองตัวนี่ละ
โอ้ โอ้ครับ
เพราะว่าสองตัวมันอาจจะว่าตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
ก็บ่รู้คือคือคนมาจังซี่เนาะ
ครับครับ
กะติกี้ก็บอกว่าโอ้มาใส่เด้อเพิ่นก็มานี่ล่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่ามันก็
อันเพิ่นก็มาให้แม่นบ่ครับ
ก็ว่าให้เป็นตัวเป็นตนนั่นล่ะแต่ว่า
อันว่าอันว่าอยากสร้างศาลาเพิ่นก็มาให้เดะครับ
มาแต่ว่าเหลือแต่ห้องน้ำบัดนี้เพิ่นเลยพักเพิ่นว่าบ่มา
โอ้เหลือแต่ห้องน้ำเนาะครับท่านผู้ชม
เหลือแต่ห้องน้ำ ก็เลยค่าอยู่ก็เลยไปนั่งได้แต่นั่งเอาแล้วนั่งสมาธิ
อืม
ทำจิตเจ้าของหั่นล่ะแต่ว่ามัน เกิดเห็นอันนั้นอันนี้
ครับ
ก็คือว่าแต่ผู้เดียวนี่ล่ะห้างที่เขียนไว้นำทางเขา เขียนไว้จำบ่ได้
ครับ อันเลขกัน
อันนั้นจักสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าหั่น
ครับเอาไปเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
แนวทางเฮา
จะเป็นแนวทางเบิ่ง
เออถ้าว่ามันสิเข้ากันจังได
ครับ มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะปู่เนาะ
อืมก็ก็แล้วแต่
ปู่อัน
มันเป็นแค่
อันปู่อันเลขสองสามกับห้าห้านี่เลขกันฝันบ่ครับ
ฝัน
เลขฝันเนาะครับท่านผู้ชม
ก็ดีคือสีเก่านิมิตจากการเฮานั่งมันสิ
โอ้ครับ
นี่มาก
เลขสี่เก้านี่ปู่นั่งสมาธิลอยมันลอยมาเล่นบ่ครับ
มันเห็นเป็นโตเป็นตัวดำๆในในดวงตาแล้วแต่มีไผมีมัน
ครับแม่นอยู่ปู่มัน
หวยเขาเจ้าออกข้างคนมันเฮามาบอกข้างพี่มันก็ ขึ้นอยู่กับดวงเฮา สร้างบุญหลายก็ได้หลายท่านละ
ครับ
ในภพหน้าภพนี้เฮาจะสร้างแต่ความดีละว่าเนาะ
ครับ
สร้างความดี
แม่นอยู่ปู่
เฮาสร้างทำว่าแปลงได้ผลกุศลทุกคนท่านละท่านนี่ล่ะ บ่ปัญญาเขายมไว้ ถ้าบ่เอามาเอาดอกเงินหั่นอย่าเอาไปใช้อีหยังไม่เราใช้มันบ่
บ่มีแนวใส่ติครับปู่
มีแต่ในเฮ็ดเท่านั้นตัว
อันมีแต่เอามาสร้างเนาะปู่เนาะ
แม่น
มีแต่เอามาสร้างมาแปลงมาสร้างให้มันเจริญเนาะปู่
มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของญาติโยมว่าเพิ่นสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็แล้วแต่แล้วเฮาเฮ็ดมาเฮาบ่ได้ไปขายแล้ว
ครับ
เฮา ไว้
เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้บุญ
คนคนชนรุ่นหลังได้ดูได้ได้ศึกษาดูฝีไม้ลายมือ จากพระผู้ที่อยู่เพิ่นไปแล้วเพิ่นเกิดล่วงลับไปแล้วหรือเพิ่น บ่ได้อยู่นำโดนพรรษาจังซี่
เพิ่นก็บ่ได้เอาไปนำเนาะปู่เนาะ
บ่ได้เอาไปนำเพิ่นเพิ่นสร้างแต่ห้อยมือไว้ให้คนรุ่นหลังเบิ่งพิจารณา
ครับ
บุญกุศลมันอยู่ที่นี่ล่ะที่การกระทำเฮานี่ล่ะ
ครับ
มันก็ซุมื้อนี้พระแห่งมีหลายรูปแบบ ทำให้ศาสนาเฮาเสื่อมลง
แม่นอยู่ปู่
แล้วก็พยายามก็มันก็ขึ้นอยู่กับญาติโยมนี่คอยพิจารณาเบิ่งให้มันชัดเจน พระจังไดก็จังไดมาจังไดจังซี่นะ
ครับ
เท่านั้นแหล้วเนาะคนเฮามันก็ได้หวงแหนศาสนาเฮาไว้ บำรุงทนุถนอมมันไว้ จักหน่อยเด็กน้อยสิบ่ฮู้นะโมเด้มันสิฮู้แต่
<laughs>
ฮู้แต่โทรศัพท์เด้
ครับมีแต่โทรศัพท์
อยากอยากศึกษานี่ล่ะแต่ว่าสิอยากมาเฮ็ดนี่สิปีสิมาคือบวชเณรเรียนหนังสือนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ครับปู่สิเฮ็ดหม้องบวชเรียนติครับ
แม่นสิเฮ็ดหม้อง หม้องศึกษาคณะศึกษาคือคือโลกปริวาสจังซี่นะมันเป็นไปได้เด้เพราะว่ากำลังสิ
ครับ
ปรับปรุงพัฒนาจรเฮา ทัศนะเฮามอง มันภูมิมันดีบ่ การ เฮาสิมาทำจิต โน้มอิหยังหลายๆทาง หลายๆกลุ่มมาร่วมกันอยู่ คุยกับปู่กับพระอาจารย์หลายท่านหลายคนอยู่ เพื่อปีสิมาพุ่นล่ะ
ครับ
แต่ปีนี้ก็อยู่จังซี่ก่อน
โอ้ครับ ปีนี้อยู่ไปก่อนเนาะปู่
อืม
มันมีโรคมีภัยเนาะปู่เนาะมันลดไปไสมาไสมันยาก
เออ นั่นล่ะก็ฝากบอกบุญนำทุกคนน่ะ
ครับ
สร้างความดี รักษา ตน รักษาศีลห้าให้มัน รู้จักแต่ว่าศีลหันแปลศีลบ่เป็นมีแต่ฮู้ว่าศีล อยากให้ฮู้จักอีหลีอีหลอนี่มัน ว่ามันสุดยอดอยู่เด้คันคนเฮาคันเข้าถึงศีลศีลธรรม
ครับ
มีเมตตาบารมีคนเฮา เนาะ
ครับแม่นอยู่ปู่ โอ้ปู่เฮ็ดห้องน้ำหม้องใดครับ
ห้องน้ำมีมองผมผมนี่ใช่ผมอยู่นี่
โอ้หม้องถมดินนี่บ่ครับ
แม่น
อืมครับ แต่ว่า ร่มดีเนาะปู่เนาะต้นไม้หลายเนาะครับ
มันก็ยืดตัว
ต้นไม้แต่ต้นงาม
ลองเบิ่งเด้อสี่สิบเก้า
ครับโอ้ ปู่ว่า
เพราะว่ามันเห็น และนิมิตก็คือสี่เก้าเพิ่นบอกชัดเจนก็คือ
ครับ โอ้ครับ
สองสามสามอยู่เนี่ยอีหยังวะ
โอ้ครับ โอ้เลขนิมิตนี่คือสามสองกับห้าห้าเนาะปู่เนาะ
เออแม่น
อันนี้เลขอันเก้าสี่นี่นั่งสมาธิเนาะปู่เนาะ
นางเห็นเป็นตัวก็เลยจับจุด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 ไว้
โอ้เฮ็ดปู่ว่าเห็นเป็นตัวเลยว่าซั่นครับท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเนาะครับเนาะ
ถามมันมาวะมันมากันแล้ว
ครับ
มันบ่ฮู้เฮ็ดจังไดเนาะ
เอา อันอันมัก
ถามมาก็ตอบไปท่านนะ
มักกะตามบ่มักกะผ่านให้เนาะปู่เนาะ
แม่นมันก็
เออ
จังซั่นล่ะ
มันมันบ่แน่นอนนี่เนาะปู่เนาะ
บุญวาสนาเฮามันต่างกัน
ของนี่ ครับบุญว่าเออแม่น
เห็นเขาเจ้าดังเฮาไปซื้อแล้วเพิ่นบัดเฮาไปซื้อมันลิบปึ๊ดจังซี่นะ
ครับ <laughs> แม่นแล้วครับ
มันเป็นซั่น
อันนี้มันอยู่กับบุญวาสนาเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น อยู่ที่ดวงดวงเฮาทำมาแต่ชาติก่อนพู้นล่ะมันก็จะมาหนุนนำเฮาในชาตินี้ก็มีห่าลางคนก็ผู้เฮ็ดไปตามแม่นน่ะความหวังเนาะ
ครับ ครับ
คนเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะความหวัง
ท่านผู้ชม
เอาบ่เอากาแฟติ
รวยๆเฮงๆนะครับเด้อโชคดี
ดินสอเอาอยู่
รวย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  พอพออืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ